Dear President of the Committee and our committee, we are representative from ราชประชานุเคราะห์ forty-six China School. Today we would like to presentation about computer project in the media tutorial Welcome to China. The editorial team include my name is ปิยมาศเก่งสาริการ Her name is เกศกนกประสมทรัพย์ Her name is ปัจจรีบุตรปลายดี The advisor teacher is Mister พัชรพงษ์มวยเท้ง and Missus สมพรสิริเมือง
หลวงปู่ศุข ลือชา
เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ
นำระบือสวนนก ส้มโอโดกข่าวแตงกวา สวัสดีค่ะ
เรียนประธานกรรมการและคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่อง สื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat สมาชิกทั้งหมดมีดังนี้ เด็กหญิงปิยมาศ กิ่งสาริการ เด็กหญิงปัจจรีบุตรปลายดี และดิฉันเด็กหญิงเกศกนกประสมทรัพย์ค่ะ ครูที่ปรึกษาโครงงาน ครูวัชรพงษ์ ห้วยเท้ง และครูสมพรสิริเมือง
ค่ะ ท่านคณะกรรมการชอบท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ และเคยรู้สึกเบื่อกับการท่องเที่ยวในรูปแบบเดิมๆหรือเปล่าคะ อยากรู้อะไรก็ต้องเปิดหาในอินเทอร์เน็ต ของที่ระลึกก็มีเพียงแก้ว เสื้อ จาน หรือกระเป๋า ที่เป็นรูปแบบเดิมๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ ท่านคณะกรรมการจะต้องมีความรู้สึกแปลกใหม่ ไปกับสื่อการท่องเที่ยวที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้ค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาทนะคะ และแนะนำจังหวัดชัยนาทผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้คนทั้งประเทศได้ทราบถึงสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดชัยนาท และแนะนำจังหวัดชัยนาทผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้คนทั้งประเทศได้ทราบถึงสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดชัยนาทค่ะ ตามวลีของอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ด้วยรักและคิดถึงชัยนาท ดังนั้นนะคะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท จึงได้คิดและพัฒนาสื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat ขึ้นค่ะ และนำมาผสมผสานกับของที่ระลึก เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับความแปลกใหม่ ทันสมัย และทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ผ่านสื่ออุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆ ที่ทุกคนใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานแล้วนะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการนำเสนอการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาทของเรานะคะ ให้มีความทันสมัยขึ้นค่ะ เราสามารถเข้าถึงได้ด้วยแอปพลิเคชัน Aurasma ค่ะ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มีต่อสื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat ของเราค่ะ สมมติฐานของโครงงานนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ได้มาท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาทนะคะ มีความพึงพอใจต่อสื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat ของเราค่ะ ขอบเขตของโครงงาน คณะผู้จัดทำได้ตั้งขอบเขตไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขอบเขตด้านประชากร จากประชากรทั้งหมดที่ได้นำนำมาจัดทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ เราได้ประชากรมาจำนวน ห้าสิบ คนค่ะ โดยนะคะจะสุ่มแบบเจาะจงค่ะ โดยประชากรนะคะ จะไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดชัยนาทค่ะ สอง ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรต้น สื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat ค่ะ ตัวแปรตาม ความพึงพอใจของนักท่องเที่ยว ต่อสื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat ค่ะ สาม ขอบเขตด้านเนื้อหา จากเนื้อหาทั้งหมดที่ที่เรานำมาจัดทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เนื้อหามาจากสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดชัยนาทค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานของเรานะคะแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือ เราจะศึกษาเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในชัยนาท อีกทั้งเรายังจะศึกษาเกี่ยวกับการสร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Corel Video สิบสอง และโปรแกรม Photoshop อีกทั้งเรายังใช้แอปพลิเคชัน Aurasma ในการจัดทำสื่อด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ สอง นะคะ เราจะศึกษาเกี่ยวกับร่างเค้าโครงรูปแบบของที่ระลึก และวิธีการนำเสนอในรูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และเราก็จะใช้แอปพลิเคชัน Aurasma นะคะ ในการจัดทำสื่อการนำเสนอการท่องเที่ยวค่ะ ประโยชน์ที่เราคาดว่าน่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง เราจะได้รูปแบบการนำเสนอการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาทให้มีความทันสมัย และทันต่อยุคเทคโนโลยี สามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยแอปพลิเคชัน Aurasma สอง นักท่องเที่ยวมีความพึงพอใจต่อการใช้สื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma ของเรา สาม ช่วยในการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาทให้มีความน่าสนใจและน่ามาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น สี่ ทำให้จังหวัดชัยนาทเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ ห้า คณะผู้จัดทำได้เรียนรู้ถึงการทำโครงงานที่ถูกต้อง และการใช้โปรแกรมในการสร้างวิดีโอและแอปพลิเคชันเสริมค่ะ
ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะ พบว่าโดยเฉลี่ยความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวที่มีต่อการใช้สื่อการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat อยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ที่ผลการดำเนินงานนะคะ ออกมาในรูปแบบนี้เป็นเพราะว่าคณะผู้จัดทำได้มีการพัฒนาสื่อการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma Welcome to Chainat อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะสำหรับโปรแกรมที่เราใช้ทำสื่อการนำเสนอการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ Aurasma นะคะ โปรแกรมที่หนึ่ง Corel Video สิบสอง
สอง แอปพลิเคชัน Aurasma
โปรแกรมที่ สาม โปรแกรม Photoshop ค่ะ
พวกเรานะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างนะคะ เช่นเสื้อนะคะ ค่ะ โดยเสื้อนี้นะคะก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของรักและคิดถึงชัยนาทนะคะ ซึ่งเป็นตราของอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเรานะคะ เมื่อเรานำโปรแกรม Aurasma นะคะ ส่องไปที่ตราสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเกิดวิดีก็จะเกิด วี ดี อาร์ ขึ้นมาค่ะ
โอ้จอยยอดมาก
พอละพอละพอละ
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากหากท่านคณะกรรมการมีข้อสงสัยสงสัยใดๆเชิญสอบถามพวกเราได้เลยค่ะ